เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกา ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ขุนภักดี ยี่สิบสาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน หมู่ สิบสาม ออกประชาสัมพันธ์สถานการณ์โควิด ที่กำลังแพร่ระบาดในจังหวัดขอนแก่นโดยมีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นในทุกวัน ส่งผลให้ประชาชนเกิดความตระหนก ในการนี้ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้แนวทางการปฏิบัติตัว เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ของกระทรวงสาธารณสุข และถ่ายทอดความห่วงใยของผู้บัญชาการทหารบก ให้แก่ประชาชนชุมชนรอบค่ายศรีพัชรินทร์บริเวณริมทางรถไฟ บ้านดอนย่านาง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ปฏิบัติถูกต้อง สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ ในโอกาสนี้ได้มอบหน้ากากผ้าและแอลกอฮอล์เจล ให้แก่พี่น้องประชาชนในชุมชน จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อย ชุด ด้วยความห่วงใยจากกองทัพบก ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน